นี่เหรอแคมวัดดวงอ่ะ เยสมาครับเดี๋ยวผมจะยิงแคมวัดดวงให้เละเลยครับคนดู เดี๋ยวผมขอปิดเพลงนะครับ อันนี้เขาไม่ได้มาเทสนะครับน่าจะเป็นปืนอะไรก็ได้นะครับคนดู หรือเปล่าผมจะเล่นดีเทลเหมือนเดิมแหละ น้องชายพี่จะแพ้แล้วโอ้โหไม่แพ้แล้วครับ มันเฮ็ดอีเล่นเฉยๆนะ มันไม่เอาจริงนะ ถึงจะแพ้แต่มันไอ้นั่นก็ไม่ได้ยิงหัวครับสามหัวครับ มาดิวัดดวงหรือเปล่าเนี่ยวัดดวงหรือเปล่า เนี่ยครับแชนที่แต้มนะครับดูนะครับ มาดิโดดกองจองกองจองอะไรนะ มาดิ อัดตัวอัดตัว มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้โหอัดไอ้วอลใส่ผมเลย ใช่แคนใช่ครับใช่แคนที่แปมนั่นแหละครับ จะมานั่งยิงมันหมดสมัยนั่งยิงแล้วครับ โอ้ยโอ้โหอัดตัวเก่งเกิน เอาดีอัดตัวกลับมา ตัวมาตัวกลับครับ โอ้ย เติมยาก่อนละกัน ไม่ตรงไหนวะข้างหลังข้างหน้าวะ ตาวงกันนะจ๊ะตาวงนะจ๊ะ พี่ตายแล้วนะ อ้าวพี่ตายเฉยเลย ยีด แอค ยิงไม่เห็นคมเลยแอคจัดเลยอ่ะ มาครับผมเอาจริงนะให้แชมป์วัดดวงมันรู้ครับ วัดดวงรายวันยีดเนี่ยวัดดวงสาขาหนึ่งกับวัดดวงสาขาสองมาดูกันนะครับ ว่าใครจะเก่งกว่าใครครับ ขอกดใจเป็นกำลังใจให้พี่นะครับกดใจคนละหนึ่งใจเป็นกำลังใจให้พี่นะครับ พี่เดี๋ยวพี่จะกดแล้วนะครับ อย่าแอบทำไมเล่า แอบทำไมเล่าแอบทำไมเล่ามาดิ มาดิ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 ดิ โอ้จุกูตัวอัดตัวมาอีกแล้ว จะมาทำท่าเอาดีเสิร์ตโอ้ น่าทำเพศจริงๆ ตัวเองเก่งมากมั้ง เป็นไล่สตูดิโอที่ใคร5 ชั่วโมงผ่านไปเอาไว้เดี๋ยวพี่เทสให้นะน้องชาย อัดตัวพี่ชายเฮ้ยเองยังไม่ยิงหัวเลยเองก็อัดตัวเหมือนกันแหละ ไม่เห็นยิงหัวเลยอ่ะเออว้า มาดิขอพิวๆหน่อยดิ ขอให้ว่าเร็วๆหน่อยนะ อัดหัวไปดิ เอ้าอัดได้ว่าทำไมอ่ะ งงอัดได้ว่าทำไมงงงงงนะงงนะงงนะ เอ้า โอ้โหเมื่อกี้ไอวอนมาอัดตรงนี้ที่ ก็มาดิครับก็มาดิครับตรงไหนครับ ตั้งวอลเร็วๆหน่อยนะตั้งวอลเร็วๆหน่อยนะตายนะถ้าไม่ตั้งวอลเร็วๆน่าดุ้งน่าดุ้งน่า ว่ายิงไม่โดนมันวะเฮ้ย
Yeah. This a genius. Straight from the country right there with my kinfolk.
เต้าหัวแตกไปดิ
Goes in my mouth and they put 26s on.
แตกไปดีครับหัวแตกไปดีครับ คนไล่ไปอยู่ที่ใจ ดันเร็วๆหน่อยนะน้องชาย วัดดวงหัวแตกว่าวัดดวงรายวันหัวแตก อะไรวะ พี่ไปเฉียงพี่ตาพี่ใช่ พี่จะไปแข่งตามงานบ้างปะ มาดิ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  ดุ้งทำไม มาดิ เอาลูกสองชักลูก ทำไมตั้งไอ้วอลไปจังเลย อัดประมาณเต็มเลยจ้า เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ วัดดวงรายวันเหรอ วัดดวงรายวันเหรอจ๊ะ งง มาเล่นลูกซองดีกว่าว่ะ MP 0คู่ดีกว่าว่ะทุกคน ได้ไปแข่งตะกร้อป้าได้ไปแข่งครับไปแข่งอยู่ อ้าวแม่งมาตรงนี้ละเร็วเกิน บอกเลยว่าขับดุ้งนะน่ะโดนหัวด้วยนะเมื่อกี้ ไงวะวัดดวง อ้าววัดดวงหัวแตกวัดดวงหัวแตกจ้า ยีดวัดดวงหัวแตกว่ะ อยากว่าแข่งกับวัดดวงเฮ้ย เองก็ต้องเจอกับพี่เลยน้องชาย เฮ้ย ให้มึงดันมาเร็วเกินไอ้เหี้ย มันอยู่ตรงนู้นนะครับมันดันได้ว่าไม้เฉย เอาเลยลุกลงมาลุกลง โอ้ยโอ้โห ไอ้ว่าไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่ครับเมื่อกี้เอาใหม่ครับเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ครับตอบแชทน้องชายอยู่ โอเคครับตอนนี้ก็ได้เป็น4-2ครับทุกคน วัดดวงปะทะ MF นะครับเนี่ย โดนนะน่าโดนนะน่า แต่เมื่อกี้ที่พี่โดนหัวพี่ไม่ตั้งไอ้บอย เยอะๆตึงดีว่ะเอ้ยวัดดวงตึงดีกันนะวัดดวงก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย วัดดวงไม่สู้อ่ะวัดดวงถอยไหมอ่ะ โดนหัวว่าโดนหัวแล้ว เอาอาจได้บอกไม่หมดโอ้โหวัดดวงนายทำไรโอ้วัดดวง พี่แปมครับคนนี้มันไม่ไหวเลยนะจ๊ะ พิจารณาแล้วป้า ตาย ตื้อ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 เดียววัดดวงตายครับทุกคน วัดดวงตายครับทุกคน มาอืออยู่ เอ้ยวัดดวงตายว่ะทุกคน วัดดวงตายได้ไงครับในถ่ายดูให้พี่แปมดูหน่อยละกัน